ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
มาทีไรก็ไปไวแน่นอนเลยครับ
ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่ม เอาไปขับอย่างเดียวครับ แท้
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
วันันี้มาเจอกับซิ่งนะครับ
บ
แล้วก็
บอลครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ <laughs> มันผิดก่อนแล้วมันพูด
แท้
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ เจอกับผมบอลวุฒิชัยอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ช่อง Nissan Intelligent Choice Emperor รถมือสองที่ดีที่สุดในถนนกาญจนาภิเษก
ครับผมแล้วก็วันนี้ครับเช่นเคยครับ เรามี รถยอดนิยมแล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ขายดีที่สุดในโชว์รูมของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัว Nissan March 1.2e CVT ปี 2018 ได้สีฟ้าโดเรมอนด้วยนะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันดีกว่าครับไปครับ
ไปครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan March นะครับในเมืองไทยนะครับ เปิดตัวมาในช่วงประมาณปี 2010 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี 2018 จะสังเกตได้ว่ารูปโฉมของเขาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยน minor change ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลาย ๆ จุดเลย เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบไฟหน้าแบบใหม่ซึ่งจะเป็นไฟหน้าตัดนะครับ ถ้าเป็นตัวแรกจะเป็นไฟหน้ามนมาเลยทั้งชิ้นนะครับ แต่ตัวนี้จะมีรู้สึกว่าจะมีตัดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ ปกติจะเป็นไฟ daytime running light ติดขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับผม กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ที่เป็น V-Motion มาพร้อมกับโลโก้ของนิสสันที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับ เป็นใหญ่เลยนะครับผม ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีฟ้าโดเรมอนนะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยปกติเนี่ยจะค่อนข้างขายดีอยู่แล้วนะครับผม มาทีไรก็ไปไวแน่นอนเลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับในรุ่น E เนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะมาให้นะครับผม ตัวด้านนอกนะครับก็ด้านนอกเนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย พร้อมกับไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม ตัวบอดี้ด้านนอกออปชันเด่นๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของภายในของเจ้าตัว Nissan March คันนี้ดีกว่าไปครับ
ก็มาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ และวิธีการใช้งานของตัวรถคันนี้กันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมาพร้อมเบาะผ้าคู่ตัวรถทั้งหน้าและหลัง เบาะแถวที่2นะครับสามารถนั่งได้ประมาณ 2 คนนะ แต่ด้วยความอเนกประสงค์ของ Nissan March นะครับเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้ แบ่งแยกเป็นแบบ 60 40 เพิ่มในส่วนของการขนของขนสัมภาระได้แบบจุใจแน่นอนนะครับ และในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้มีแอร์แบ็กให้ 2 ตำแหน่งด้านหน้า แต่ไฮไลท์ที่สำคัญเลย คันนี้เลขไมล์เพียง 72,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยโดยรวมวิ่งปีละแค่ 18,000 กิโลเมตร ถือว่ารถคันนี้ใช้งานได้น้อยมากๆนะครับ ในส่วนของคอนโซลต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหัก วิทยุเป็น 2 DIN จากโรงงานนะครับ สามารถใส่แผ่นซีดี เล่น FM AM เสียบสาย AUX ได้นะครับสำหรับคันนี้มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้นะครับ ในส่วนของแอร์เป็นมือปรับ ตัวเกียร์เป็นออโต้แบบ 3 สปีดนะครับ เป็นเกียร์แบบแนวตรงนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นโหมดขับขี่สปอร์ตได้ด้วยนะครับ สามารถเร่งคันเร่งได้ตามอัตราใจที่ต้องการได้เลย และในส่วนด้านซ้ายของด้านหน้านะครับ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆเก๊ะบน เก๊ะล่างมาให้นะครับ เอาไว้ใส่สิ่งของจิปาถะทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบเลย และสำหรับ Nissan MARCH คันนี้มาพร้อมกระจกแบบไฟฟ้า 4 บานนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้างบอดี้ตัวถังและโปรโมชั่นกันไปครับ และสำหรับรถคันนี้นะครับ ถือว่าโครงสร้างบอดี้รถถังเนี่ยสวยมากๆ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของคานหน้าไม่มีการทำสี ไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมอกเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับ กดที่ฝากระโปรงเนี่ยเป็นรอยตามเล็บเลย ถือว่ารถคันนี้สวยแชมป์การันตีที่ 1 ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอน และสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ภายในเดือนนี้นะครับ รถ Nissan MARCH คันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นต่อไปลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับที่ 024134446 นะครับ ยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะครับ และสำหรับรถคันนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีเต็มนะครับ หากรถของท่านเสียที่ไหนก็ตาม มีการรับประกันตัวนี้อยู่ สามารถเข้าศูนย์นิสสันได้ทั่วประเทศ และเรายังมีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบ ฆ่าเชื้ออบโอโซนฟอกเบาะขัดเคลือบสีอย่างดีแบบพรีเมียมนะครับ ซื้อต่อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่ม เอาไปขับอย่างเดียวครับ สนใจโทรมานะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ